English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X เอ้ยแต่แล้วทำไงดีเนี่ยทำพริกหกเลอะชุดหมดเลยด้วยอะไม่น่าเลยเราโหซุ่มซ่ามจริงๆเลยเนี่ย I wish it didn't happen. I wish it didn't happen. มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยโธ่มือไม่ดีมือซุ่มซ่าม It's all because of me. It's all because of me. เป็นความผิดฉันทั้งหมด
อืมอย่างนี้ต้องตัดมือ ตัดมือ
นี่เลยการอ่านการ์ตูนนี้น่าจะขอบอกว่าช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆ เล่มนี้นะคะ สนุกตลกสุดๆเลยค่ะ Laughter is the best medicine. Laughter is the best medicine. การหัวเราะคือยาชั้นยอด ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ